ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่โดน clickbait กันเข้ามาจากชื่อคลิปนะฮะ ก็ชื่อคลิปผมตั้งไปงั้นแหละ มัน <laughs> แทบไม่เกี่ยวอะไรกับในเกมนี้เลยนะฮะ โอเค ช่างมันแล้วกันนะเข้าเรื่องกัน วันนี้นะฮะเราอยู่ในแมพ daamazing bunker simulator นะฮะ ซึ่งถามว่าแมพนี้คือแมพอะไรนะฮะ พูดง่ายๆนะฮะมันเป็นแมพแบบว่าแมพมีมอะไรประมาณนี้นะที่แบบรวมมีมอะไรเยอะๆนะฮะ แล้วก็เป็นแมพแนว AFK นั่นเองนะกึ่งกึ่ง AFK นะฮะ ก็คือแมพนี้นะฮะจะเป็นการหาเงินนะฮะเพื่อไปซื้อแบบว่าของตกแต่งมีมอะไรประมาณนี้นะ ซึ่งวิธีการหาเงินก็จะกึ่งกึ่ง AFK ในบางงานนะฮะมันก็จะมีหลายๆงานที่เราเลือกกันนะ วันนี้เราจะมาแนะนำแมพนี้กันนะฮะซึ่งเป็นแมพที่ค่อนข้างที่จะสนุกในปกเกมก็น่าจะรู้กันแล้วนะครับว่าแบบว่ามันมีมแค่ไหนนะถ้าเกิดคุณเข้าไปที่หน้าแรกของเกมเนี่ยปกเป็นหมีพูเลยนะฮะโอเค กด play มาเลยนะฮะโอเคนะก็จะสังเกตได้ว่าตอนนี้ผมเป็นอโมกุสนะฮะก็เดี๋ยวผมจะอธิบายทีหลังแล้วกันว่าผมเอามันมาได้ไงนะโอเคก็มาเริ่มแนะนำแมปกันเลยนะฮะถ้าเกิดคุณเล่นใหม่ๆนะฮะคุณจะเกิดตรงประมาณชั้น2นะฮะก็เนี่ยคุณจะเกิดตรงประมาณแถวๆนี้มั้งนะมันแล้วแต่ดวงนะฮะแต่ว่าแมปนี้นะฮะมันเป็นแมปที่แบบเราต้องประจนภัยในบังเกอร์พอสมควรเลยนะซึ่งถ้าเกิดคุณเข้ามาใหม่ๆเนี่ยมันก็อาจจะหลงได้นะเพราะว่าบังเกอร์ค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรเลยนะฮะโอเคก็ผมจะมาเริ่มแนะนำแต่ละอย่างกันเลยนะสำหรับแมปนี้ก็ดูขวาล่างกันก่อนนะขวาล่างก็คือ มันจะมีสกุลเงินอยู่2อย่างที่ขวาล่างนะฮะอันล่างสุดก็คือเป็นสกุลเงินที่เป็นเงินธรรมดานั่นเองนะส่วนข้างบนก็คือเป็นเงินตั๋วนะซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายทีหลังว่าเงินตั๋วคืออะไรนะฮะผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับ เงินปกติก่อนนะโอเคนะเงินปกติใช้ทำอะไรนะเงินปกติก็คือเอาไว้ซื้อของในร้านนั่นเองนะก็คือถ้าเกิดคุณอยู่ชั้น2เนี่ยแล้วคุณเดินออกจากลิฟต์มาเนี่ยคุณก็จะเจอกับร้านขายของอันแรกของเกมนี้นะเกมนี้มีร้านขายของค่อนข้างจะเยอะแล้วก็มีของกระจายอยู่ตามแมปนะฮะก็เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นร้านขายของหลักของเกมนี้เลยนะก็คือขายพวกของ limited มันก็จะมีคำว่า off sale เยอะมากเลย off sale นี่คือแบบว่าไม่ขายแล้วนะฮะไออโมกุสที่ผมใส่อยู่เนี่ยก็คือเอามาจากอันนี้นะก็คือซื้อมาเมื่อประมาณ2 ปีที่แล้วนะฮะหรือว่าปีที่แล้วนี่แหละก็ผมก็ซื้อมาแล้วก็ไม่ได้เล่นแบบนี้นะก็เลยมันก็เลยคาอย่างนี้แหละค่อนข้างจะมีมากเลยสำหรับร้านอันนี้นะก็คือเนี่ย <laughs> มีหมีพูอย่างนี้ด้วยนะ ไอเอ็กแมนนะฮะแล้วก็หลายมีมเลยซึ่งปัจจุบันก็มีของ limited เหลือแค่อันเดียวแล้วนะที่ยังขายอยู่ก็คือไอตัวนี้นะฮะไม่รู้ว่ามาจากมีมอะไรนะโอเคช่างมันแล้วกันนะฮะก็คืออันนี้จะเป็นร้านขายของร้านแรกของแมปนี้นะฮะโอเคนะฮะเราจะไปเดินสำรวจกันที่ชั้น2ให้หมดกันก่อนดีกว่านะผมจะเดินสำรวจคร่าวๆก็พอนะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะฮะทางของมันเนี่ยถ้าเกิดผมสำรวจมากไปเดี๋ยวมันจะไม่สนุกเอานะให้ไปหลงกันเองนะโอเคก็ถ้าเกิดคุณเดินมาตรงนี้นะคุณจะเจอกับโซนขายของนั่นเองนะโซนขายของคืออะไรนะฮะโซนขายของก็คือคุณจะต้อง ซื้อของมาจากอีกชั้นหนึ่งนะก็คือเกมนี้มันจะแบ่งเป็น5ชั้นนะการที่คุณจะเอาของมาขายในแมปนี้ได้นะก็คือซื้อของมาขายต่อทำกำไรอะไรประมาณนี้นะคุณจะต้องไปซื้อมาจากอีกชั้นหนึ่งนะก็คือตอนนี้เราอยู่ชั้น2ใช่ไหมคุณต้องขึ้นไปชั้น3แล้วก็หาคนขายของนะเพื่อทำการซื้อของมาใส่ร้านของคุณแล้วก็มาขายต่อนะฮะประมาณนี้ก็ผมจะพูดคร่าวๆแล้วกันนะฮะก็คือเราต้องเข้าไปที่ชั้น3ซึ่งประตูนี้ก็สามารถไปที่ชั้น3ได้นะก็คือเราสามารถ เข้าประตูนี้นะฮะแล้วก็ไปชั้น3ได้แต่ว่าช่างมันก่อนแล้วกันก็หลังจากที่เราแบบว่าสั่งของเสร็จแล้วนะฮะถ้าเกิดคุณสั่งเยอะเนี่ยมันจะต้องรอเวลาของส่งนิดนึงนะฮะก็หลังจากของส่งมันก็จะมาส่งนี้นะก็ให้โหลดเข้าshop นะฮะแล้วก็ไปนั่งขายของได้เลยนะเป็นการขายของแบบว่าซื้อของมาขายต่อนะครับเป็นประมาณนี้ก็คือเนี่ย มันก็จะเป็นการนั่งขายของนั่นเองนะซึ่งก็จะเริ่ม AFK ใช่ไหมจะสังเกตใช่ไหมคือเราต้องนั่งนิ่งๆรอให้ลูกค้ามาซื้อของเรานะซึ่งมันค่อนข้างจะนานพอสมควรแหละเนี่ยฮะเข้ามาคนหนึ่งแล้ว ซึ่งถ้าเกิดคุณขายของไปเยอะๆแล้วนะฮะคุณก็สามารถเอาจำนวนสินค้าที่ขายออกไปเนี่ยมาปลดล็อกของขายอันใหม่ได้แบบว่าสมมุติถ้าเกิดคุณขายของครบ900เนี่ยคุณก็สามารถมาปลดล็อกซูชิได้ซึ่งมันจะแพงกว่าพวกของปกติที่เราขายชั้น2นะฮะก็จะมีเซเว่นอย่างนี้ด้วยนะก็คือเป็นเซเว่นนะฮะก็สามารถมาซื้อของได้นะก็เนี่ยมันจะเป็นการซื้อน้ำนะฮะซึ่งเราถ้าเกิดเรากินน้ำเนี่ยยิ่งกินเยอะนะฮะมันจะมีโอกาสที่เราจะอ้วกนะฮะแล้วเราจะเสียเลือดแล้วมันก็จะเสียกระป๋องน้ำไปฟรีๆเลยนะฮะมันจะเป็นการเสี่ยงดวงก็คือถ้าเกิดเรากินได้เยอะเนี่ยเราจะได้เงินกลับมาเยอะแต่ถ้าเกิดเรากินได้น้อยเนี่ยแล้วเราอ้วกก่อนเนี่ยเราจะเสียเลือดฟรีแล้วก็เสียกระป๋องโคลาไปเลยแล้วก็ได้เงินกลับมานิดเดียวนะฮะประมาณนี้เนี่ย ก็เนี่ยมันก็ เนี่ยถ้าเกิดคุณดวงดีเนี่ยมันก็จะกินแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะแต่ถ้าเกิดคุณดวงไม่ดีเนี่ย นี่ฮะถ้าเกิดดวงไม่ดีมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ <laughs> ก็เนี่ยมันก็จะอ้วกออกมานะซึ่งคุณต้องเอาไม้ม็อบมาถูนะแต่ว่าช่างมันก่อนแล้วกันจบไปสำหรับชั้น2แล้วกันนะก็คือชั้น2หลักๆมันก็คือเป็นชั้นขายของแล้วก็เป็นชั้นซื้อของ limited อะไรประมาณนี้นะฮะโอเคเราจะไปชั้น1กันดีกว่านะมาที่ชั้น1กันแล้วนะฮะก็ชั้น1นะฮะ ให้ระวังก่อนเลยนะก็คือถ้าเกิดคุณเข้ามาครั้งแรกเนี่ยนี่คือชั้นที่สามารถระเบิดหูคุณได้นะต้องเปิดเสียงเบาๆนะแต่เดี๋ยวผมเดินเข้าไปเนี่ยถ้าเกิดผมเดินเข้าไปสักพักนึงเนี่ยมันจะมีเสียง คนชนะบิงโกนะฮะก็คือชั้นนี้มันจะมีเกมมินิเกมให้เล่นก็คือเป็นบิงโกนะซึ่งถ้าเกิดชนะเนี่ยมันจะส่งเสียงที่โคตรดังเลยนะฮะโอเคก็ไปดูกันเลยนะฮะก่อนที่จะเลี้ยวเข้าไปตรงนู้นนะก็คือเราจะเจอกับตรงนี้ก่อนนะก็คืออันนี้จะเป็นงานส่งเมลนั่นเองนะก็คือเกมนี้มันจะหาเงินได้หลายทางอันนี้จะเป็นงานที่ส่งเมลซึ่งเราสามารถเอาจดหมายจากตรงนี้แล้วก็ไปส่งได้แบบว่าเนี่ย สมมุติเนี่ยผมถือจดหมายมาแล้ว มันจะเขียนอยู่นะฮะว่าให้เราไปส่งที่ไหนนะ ไปส่งให้ใครก็คือไปส่งให้ NPC นะฮะ ก็คือ Main Staff Man นะฮะ ซึ่งถ้าเกิดเราไม่รู้ว่ามันเขาอยู่ชั้นไหนนะฮะเราก็สามารถดูป้ายได้ก็คือเลขนี่คือเป็นชั้นนะฮะ แล้วก็ชื่อพวกนี้ก็คือเป็นชื่อของ NPC ที่อยู่ชั้นนั้นนะ Main Staff Man นะฮะอยู่ชั้น 3 นะ แต่ว่าโอเคช่างมันก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าอันนี้ผมมาแค่ตัวอย่างเฉยๆนะ แล้วก็ถ้าเกิดเราส่งจดหมายเสร็จแล้วนะฮะเราก็สามารถมาเคลมเงินกับคนนี้ได้ก็ต่อกันที่ข้างในกันเลยนะฮะ ก็ข้างในตรงนี้นะฮะเลี้ยวเข้ามาตรงนี้ไม่มีอะไรนะ โอเคฮะถ้าเกิดผมเหยียบข้ามตรงนี้ไปนะฮะมันจะเริ่มมีโอกาสที่จะหูแตกแล้วนะฮะโอเคก็เหยียบไปเลยนะฮะจังหวะนี้พันไซฮะโอเคมาเริ่มแนะนำกันก่อนเลยนะ อย่างแรกนะตรงนี้เป็น Locker Service นะฮะก็คือ เกมนี้ถ้าเราสามารถซื้อของถือได้แบบว่าเมื่อกี้ก่อนที่ผมจะถือจดหมายเนี่ยคุณจะสังเกตได้ว่าผมถือการ์ด UNO ใช่ไหมก็คือมันมีคำว่า UNO การ์ดอยู่ในช่องเก็บของผมนะ คือถ้าเกิดเราซื้อของที่เป็นของถือเนี่ยทับกันเนี่ยมันจะทำให้ของถืออันแรกเนี่ยหายไป ซึ่งเราสามารถเช่าล็อกเกอร์จากคนนี้ได้นะ แล้วก็สามารถเอาของที่เราถือเนี่ยมาฝากในล็อกเกอร์ไว้ก่อนเพื่อไม่ให้มันทับกัน และถ้าเกิดมันทับกันเนี่ยเราต้องซื้อใหม่นะฮะเป็นประมาณนี้ไปที่โซนที่สำคัญที่สุดของชั้นที่ 1 กันเลยนะก็คือโซนบิงโกนั่นเองนะฮะซึ่งมันจะเสียงดังพอสมควรถ้าเกิดมีใครชนะนะแต่ว่าตอนนี้น่าจะโชคดียังไม่มีใครชนะนะโอเคก็บิงโกนะฮะแล้วก็สามารถมาเอาการ์ดบิงโกกับคนนี้ได้นะ ซึ่ง ถามว่าบิงโกคืออะไรนะก็ถ้าเกิดไม่เข้าใจกติกาของบิงโกก็สามารถไปศึกษาได้นะแต่ว่าผมจะเล่าคร่าวๆแล้วกัน ก็คือมันจะมีเลขออกใหม่ทุกๆ 5 วินะเนี่ยคุณจะสังเกตตรงไอ จอตรงนี้ได้นะก็คือทุกๆประมาณ 5 วินะฮะมันจะออกเลขมานะฮะซึ่งมันจะเป็นการออกเลขแบบสุ่มๆนะฮะซึ่งถ้าเกิดเลขที่มันออกเนี่ยมันตรงกับเลขบิงโกของเราเนี่ยก็คือ สมมุติเนี่ยเมื่อกี้มันออก 47 ใช่ไหม เลข 47 ของการ์ดบิงโกเรานะฮะมันจะเป็นสีฟ้านะซึ่งก็หมายความว่าเลขนั้นออกแล้ว ซึ่งเราจะต้องรอให้เลขมันออกเป็นแผงเดียวกันนะแบบกติกาของบิงโกก็คือให้เลขมันออกแล้วก็เรียงกันไปแถว 5 ตัวนะฮะ5ตัวแรกโอเค เริ่มมาแล้วเพลงโอ้โห ชนะทีเอาเอฟเฟกต์ยาวเลยโอ้โห <laughs> ไลเดนปิวไปแล้วโอเค มาต่อกันฮะก็คือกติกาของบิงโกเนี่ยต้องให้เลขนะฮะมันออกแล้วก็เรียงกันเป็นแถว 5 เลขพอดีเราถึงจะสามารถกดบิงโกเพื่อทำการชนะเกมได้นะซึ่งมันจะมีบิงโกมา 2 ใบนะซึ่ง เราจะสามารถชนะได้แค่ใบเดียวต่อ 1 ครั้งนะฮะ2ใบนี่คือแค่มาเพิ่มโอกาสก็คือ ถ้าเกิดใบแรกมันไม่ถูกสักทีเนี่ยใบที่ 2 ก็มีโอกาสถูกนะเป็นประมาณนี้โอเคช่างมันแล้วกันสำหรับบิงโกนะฮะก็จะเป็นบิงโกแหละมันก็คือบิงโกแหละซึ่งถ้าเกิดเราชนะบิงโกนะเราสามารถเอาเงินที่ได้จากการชนะบิงโกมาซื้อเอฟเฟกต์เมื่อกี้ได้ก็คือเมื่อกี้เห็นไหมไออาร์มสตอที่มันเตะไอไลเอนบินไปเนี่ยเราสามารถเอาเงินนะฮะมาซื้อเอฟเฟกต์พวกนี้ได้ซึ่งมันก็จะมีเอฟเฟกต์ให้เลือกเยอะมากๆเลยนะฮะโอเคจบไปแล้วสำหรับชั้นที่2นะฮะก็คือมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละออกกันที่ชั้นที่ 3 กันดีกว่านะฮะโดยชั้นที่3นะฮะเราจะต้องวาร์ปไปนะซึ่งชั้นที่ 3 จะเป็นชั้นที่ เน้น AFK 100% นะฮะก็คือ มีอะไรให้ทำค่อนข้างจะน้อยกว่าชั้น 1 ชั้น 2 มากเลยคือเน้น AFK ชิวๆอย่างเดียวนะสำหรับคนที่ต้องการ AFK 100% นะฮะโอเคก็มาเริ่มกันเลยนะสำหรับชั้นที่2เอ้ยไม่ใช่ชั้นที่3นะฮะโอเคก็ซึ่งมันก็จะมีโต๊ะ เรียกว่าโต๊ะให้นั่งนะฮะก็คือถ้าเกิดเรานั่งเนี่ยมันจะเป็นการทำงานนั่นเองนะเนี่ยมันก็จะเป็นการทำงานนะฮะซึ่งการที่เราจะทำงานนะฮะเราต้องนั่งเฉยๆแล้วก็ให้เปอร์เซ็นต์เนี่ยให้ขีดเปอร์เซ็นต์เนี่ยเห็นไหมให้เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันขึ้นไปถึง 100% นะฮะจะเป็นการสำเร็จ1งานแล้วเราก็จะได้เงินมานั่นเองนะก็คือเราต้องนั่งรอแล้วก็ให้เปอร์เซ็นต์มันเต็มร้อยแล้วเราก็จะได้เงินมาซึ่งเงินมันก็ไม่ได้เยอะอะไรหรอกมันเน้นแบบว่าใช้เวลาเยอะมากๆนะเพราะว่ามันเป็นชั้นที่เน้น AFK 100% มันสู้กับชั้น1ชั้น2ไม่ได้ชั้นนี้นะฮะจะมีอยู่2อย่างให้คุณทำอย่าง หลักๆก็คืออย่างแรกทำงานที่คอมนี้ใช่ไหมซึ่ง คุณสามารถไปทำงานนั่งคอมไหนก็ได้เลยนะมีอีกเรียกว่า อย่างนึงที่คุณทำเพื่อหาเงินก็คือการเสี่ยงดวงนั่นเองนะก็คือตรงนี้จะเป็นการซื้อหวยนั่นเองนะก็คือเนี่ยเขียนอยู่นะถ้าเกิดคุณชนะนะฮะคุณก็จะได้ เงินมา45ต่อการชนะ1รอบนะซึ่งมันจะเป็นหวย2หลักนะฮะ ซึ่งเราสามารถดูตรงผลออกนะฮะผลเลขออกก็คือมันจะออกทุกๆประมาณ10วินะฮะก็จะออกเป็นเลข2หลักสุ่มๆนะฮะถ้าเกิดเลข2หลักนี้มันตรงกับที่เราซื้อไว้เนี่ยเราก็จะถูกนะฮะแล้วเราก็จะได้เงินมาตามที่เขาบอกนะฮะซึ่งเราก็สามารถกดตัวที่ main staff man ได้เลยนะโอเคผมมีเมลอยู่เนี่ยส่งให้เขาพอดีเลย เนี่ยถ้าเกิดเราคุยกับเขานะฮะเราก็สามารถใส่เลขที่เราอยากเล่นได้เลยผมสมมติผมจะใส่เลข69เนี่ยแล้วก็กด M good นะฮะแล้วเราก็จะได้ลอตเตอรี่มานะฮะก็คือได้หวยมานะฮะแล้วก็แค่นั่งรอที่ชั้นนี่แหละก็คือรอให้เลขมันออกนะฮะเป็นประมาณนี้สับทั้งสองอย่างของชั้นนี้ก็คือเป็นการ ทำงานคอมแล้วก็เล่นหวยนะซึ่งเราสามารถทำทั้งสองอย่างไปพร้อมกันได้ก็คือระหว่างรอหวยเนี่ยก็สามารถทำงานคอมไปด้วยได้นะฮะเป็นประมาณนี้สับสาย เป็นสาย AFK นะก็ชั้นนี้นะฮะจะค่อนข้างทางงงสุดในเกมเลยนะคือมันจะเป็นชั้นที่ค่อนข้างที่จะมีทางที่ซับซ้อนนะแล้วก็มีโซนลับด้วยนะซึ่งสามารถไปดูกันได้นะผมจะพูดแค่หลักๆแล้วกันนะให้คุณมาสำรวจกันเองนะโอเคถ้าเกิดคุณเดินมาข้างหลังนี้นะคุณจะเจอกับ อันที่ผมบอกไปเมื่อกี้ก็คือตอนที่ผมแนะนำชั้น2เนี่ยคุณจำได้ไหมก็คือคุณต้องซื้อของจากชั้น3ไปขายชั้น2ใช่ไหมคนนี้แหละคือคนที่จะขายของให้คุณนะก็คือคุณสามารถกดมาแล้วก็ คือเรา คือเขาหลับอยู่นะฮะเราไปขโมยของเข้ามาใช้นะ <laughs> ก็เนี่ยเราสามารถซื้อของได้นะ1ชิ้น5ชิ้น20 50ก็ได้ซึ่งมันก็จะมีราคาที่ต่างกันนะฮะซึ่งเราก็สามารถซื้อของแล้วก็ไปย้ายเข้าร้านแล้วก็ไปขายต่อที่ชั้น2ได้นะเป็นประมาณนี้มันจะเป็นการเชื่อมกันนะโอเคเราจะกลับไปที่ชั้น2กันดีกว่านะผมจะไปเข้าที่ชั้น2เพราะว่ามันจะทางสั้นกว่าอย่างที่ผมบอกนะก็คือมันมีประตูลัดอยู่นะ เนี่ยคือถ้าเกิดผมออกประตูเมื่อกี้มาเนี่ยผมจะมาโผล่ชั้น 2 ที่ประตูนี้พอดีนะฮะแล้วตรงข้างหน้าผมมันก็จะกลายเป็นร้านขายของนะฮะประมาณนี้นะชั้นที่ 4 ชั้นที่4นะฮะจะเป็นชั้นที่ไม่ได้มีอาชีพอะไรให้เราทำนะฮะชั้นที่ 4 จะเป็นเกี่ยวกับการขายของแล้วก็รักษาอาการป่วยอะไรประมาณนี้นะก็คือเนี่ยอย่างแรกนะถ้าเกิดคุณเข้ามาเนี่ยคุณก็จะเจอกับเก้าอี้อะไรประมาณนี้นะก็คือเป็นเก้าอี้ขายนะฮะถ้าเกิดคุณอยากนั่งเก้าอี้ไหนคุณก็สามารถซื้อได้นะฮะส่วนตรงนี้นะฮะ Book Club Book Club นะฮะจะเป็นร้านขายท่านั่งนั่นเองนะก็คือคนปกติเนี่ยจะนั่งแบบ R6 นะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นผมเนี่ยผมจะนั่งท่าแปลกๆกับคนอื่นเขานะเนี่ยผมจะนั่งแบบนี้นะก็คือผมซื้อมาจากตรงนี้นั่นเองนะก็คือสามารถซื้อท่านั่งต่างๆได้ถามว่าแต่ละท่าหน้าตาเป็นไงผมก็ไม่รู้นะฮะแล้วแต่ดวงเอากดเลือกเอาแล้วกันนะฮะราคาก็จะประมาณนี้เลยโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการซื้อท่านั่งนะฮะแล้วก็ตรงนี้นะฮะจะเป็นแผนกพยาบาลอะไรประมาณนี้นะเรามีอาการป่วยอะไรนะแบบว่ามันจะมีแบบว่าอีเวนต์พิเศษบางทีก็คือเป็นการแบบว่าหน้ามืดตามัวอะไรประมาณนี้นะเราสามารถมาที่แผนกนี้ได้แล้วก็ให้เขามาตรวจอาการให้เราแล้วก็รักษาเราได้นะฮะประมาณนี้ไม่ได้มีอะไรมากสำหรับแผนกนี้นะก็คือเป็นแผนกที่รักษาแล้วก็ขายของเดียวนะฮะโอเคก็ต่อไปนะฮะไปดูชั้นที่สุดท้ายของเรากันดีกว่านะก็คือชั้นที่5นะฮะชั้นที่5นะฮะมันจะเป็นชั้นที่ไม่ได้มีอาชีพอะไรพิเศษให้เราทำแต่จะเป็นชั้นเดียวที่เราสามารถหาเงินแล้วก็ใช้เงินสกุลตั๋วได้นะก็คือเนี่ยคุณจะสังเกตได้ว่าตอนนี้นะฮะมันจะมีตั๋วอยู่ใช่ไหมแต่ที่ผมบอกก็คือตอนต้นคลิปมันจะมีเงินปกติแล้วก็มีเงินตั๋วนะฮะซึ่งเราสามารถหาตั๋วได้จากตรงนี้นะวิธีการหาคือจะต้องมาเอาโทเค็นฟรีกับ Mister Token Man นะก็คือ collect token จะเอาโทเค็นฟรี 20 ได้ทุกๆ 4 ชั่วโมงนะฮะก็เนี่ยกดเคลมมานะฮะแล้วก็จะได้โทเค็นมาแล้วก็สามารถเอามาหมุนสล็อตตรงนี้ได้นะเนี่ยหมุน1ครั้งใช้โทเค็น1ครั้งนะฮะใช้โทเค็น1อันมันก็จะสุ่มเขาเรียกว่าสุ่มภาพออกมานะฮะซึ่งถ้าเกิดสุ่มเป็นแบบว่า combo ดีๆเนี่ยเราก็จะได้เงินประมาณนี้เลยนะก็คือถ้าเกิดเป็นสุ่มดีๆมันก็จะประมาณนี้นะถ้าเกิดสุ่มไม่ดีมันก็จะเงินน้อยลงหรือไม่ได้อะไรเลยนะฮะมันก็จะมีบางทีที่คุณจะแพ้บางทีคุณก็ได้เงินปกติบางทีคุณก็ได้เงินตั๋วนะฮะประมาณนี้ผมจะไม่หมุนทั้งหมดนะเพราะว่ามันเสียเวลานะโอเคก็สมมตินะฮะก็คือผมหมุนได้ตั๋วใช่ไหมก็คือมันจะมีโอกาสที่เราจะหมุนได้ตั๋วนะสามารถเอาเงินที่ได้นะฮะเป็นเงินตั๋วนะฮะมาซื้อของตกแต่งได้ก็คือเนี่ยฟูโมฟูโมโอ้ my god โอเคฮะก็เราสามารถเอาเงินตั๋วนะมาซื้อของตกแต่งได้ในชั้นนี้ซึ่งมันจะค่อนข้างเยอะมากๆเลยคือเนี่ยคือดูของตกแต่งเขานะคือมันค่อนข้างจะเยอะมากๆนะฮะเป็นประมาณนี้ เนี่ย เลี้ยวเข้ามานะฮะยังเจออีกนะฮะเลี้ยวเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะฮะยังเจอของตกแต่งอีกนะฮะมีหนูท่อนี้ด้วยนะก็สามารถมาซื้อได้ถ้าเกิดใครอยากได้นะแล้วแมปนี้นะฮะก็มี badge ให้ทุกคนทำด้วยนะก็คือสามารถไปดูที่หน้าเกมได้บาง badge ก็คือเล่นบิงโก13 ตาแบบไม่ออกไปชั้นไหนเลยนะฮะเป็นประมาณนี้กันสำหรับ Da Amazing Bunker Simulator นะฮะโอเคตอนนี้ฝนจะตกแล้วนะฮะโอเคเป็นประมาณนี้กันสำหรับวันนี้นะสำหรับคลิปในวันนี้ก็ สามารถมาเล่นกันได้ถ้าเกิดใครสนใจนะฮะเป็นแมปแนวกึ่งกึ่ง AFK ถ้าเกิดคุณไม่ไปชั้น 3 ถ้าเกิดคุณไปชั้น 3 เนี่ย AFK 100% นะฮะโอเคก็ประมาณสำหรับวันนี้แล้วกันสามารถมาเล่นกันได้นะฮะเป็นแมปที่สนุกดีนะโอเคแล้วก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะแล้วก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายฮะ